ผมมีประเด็นกับอะไรที่มันไม่มีเสน่หาฮะ คือคุณเข้าใจผมป่ะครับผมเข้าใจดีนะว่าปัญหาของหนังสือพิมพ์หลายฉบับเนี่ยก็คือพาดหัวในแบบที่เป็นการ editorialize ใช่ไหม เป็นการพาดหัวแบบแนว มีการด่าทอมีการโจมตีนักการเมืองบางกลุ่มเพราะว่าอยู่คนละขั้วกับเจ้าของหนังสือพิมพ์ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นผมไม่ได้ว่าแต่ว่าอย่างน้อยนะ เอาจริงนะฮะ อย่างน้อยหนังสือพิมพ์ที่เขาเอียงเนี่ย หรือหนังสือพิมพ์เจ้าของอาจจะไม่เอียงแต่ว่ากองบก.เอียงอะไรเงี้ยอย่างน้อยนะถ้าจะชมเนี่ยเขายังมี passion ในการพาดหัว passion ในการพาดหัว headline ให้มันน่าอ่าน ให้มันไม่ใช่อ่าน headline แล้วจืดๆหลับๆอ่ะคือความมี passion เนี่ยมันยังน่าเคารพคือขออภัยจริงๆนะคือผมก็ไม่ได้เลือกที่จะต้องมานั่งหามุมวิจารณ์ท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะแต่ว่าประเด็นของผมคือว่าเวลาผมฟังคุณจุรินทร์พูดอ่ะกาลเวลาผมฟังธนาธรพูดนะธนาธรไปออกรายการช่อง3นะฮะกรรมการข่าวคุยนอกจอเนี่ยฉายวิสัยทัศน์ว่าเนี่ยตนเองอยากจะเป็นอะไรเป็นนายกรัฐมนตรีเขาไม่ได้ฉายวิสัยทัศน์ว่าตนเองจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าประเด็นก็คือว่าแค่เขานั่งพูดอ่ะ พอมี passion เนี่ย พอมี passion เนี่ย มันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์แล้วมันมีเสน่ห์ที่ทำให้คนทั้งชอบและไม่ชอบได้ แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันมี something to root for มันมี something ให้เชียร์ให้โห่งั้นเมื่อคุณมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันเป็นเสน่หาในบางรูปแบบที่ทำให้คนรักและไม่รักเนี่ย มันทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีความน่าตื่นเต้นมันทำให้การเป็นบุคลากรสาธารณะเสนอตนเองเป็นนักการเมืองให้ประชาชนคัดสรรเนี่ยให้ไปเลือกตั้งเนี่ยมันทำให้ข้อเสนอของสิ่งที่คุณเสนอเนี่ยมันเต็มไปด้วย passion มันมี vision มันมี passion สำหรับผมนะฮะนักการเมืองเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยนะฮะถ้าคุณไม่มี vision และไม่มี passion เนี่ยนะฮะคุณไม่มี charisma นี่คือ headline ที่ไม่มี charisma อ่ะ ผมจะแยกแยะให้เห็นนิดหนึ่ง สื่อไทยเนี่ย บริหารโดยคน คนเนี่ยมันมีความรู้สึก คนมันมี passion คนปกติเนี่ย <laughs> มันมี vision ในทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบอย่างน้อยเนี่ย manager เนี่ยนะฮะ manager เนี่ย GDP โต 1.5% นายกชี้เลวร้ายกว่าที่คิดไม่ว่าคุณจะชอบ headline หรือไม่ชอบเนี่ยนะฮะอย่างน้อย headline เนี่ยมันมี passion มัน trying to say something you have to try to present something นะ ใช่ไหมทำไมคนรุ่นใหม่เขา เปิดไปฟังธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นั่งคุยกับคุณสรยุทธ์แล้วเขารีทวีตกัน เขารีทวิตกันว่าประเด็นที่คุณธนาธรเขานำเสนอเนี่ย ตัวเขานำเสนอด้วยแรงปรารถนาหรือ passion และเขามั่นใจใน vision ของเขา นั่นคือนักการเมือง มันต้องมีแบบนี้มันต้องมีอย่างฮาวิเอร์ มิเลหรือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ You have to have vision and passion. If you are a robot, a walking book, an encyclopedia that can talk, go home. Go home. Politics is not for you, and neither is TV. Go home. ถ้าคุณจะพาดหัวหนังสือพิมพ์คุณพาดหัวให้มันมีรสชาติ ให้มันมี passion. At least you're trying to say something. อ่ะไม่ว่าคืออย่างนี้ ผมนะ ผมก็ไม่ได้ชอบ headline ของไทยโพสต์ แต่ผมก็อ่านไทยโพสต์ ทำไมผมอ่านรู้ไหม At least he's trying to tell you something. เนี่ยเศรษฐกิจไม่วิกฤตเนี่ยคือมันเถียงกันอยู่ใช่ไหมว่ามีเศรษฐกิจวิกฤตหรือไม่วิกฤต ถ้าวิกฤตถึงต้องแต่แจกเงิน นะแจก10,000 บาทเนี่ยต้องแจกถ้ามีวิกฤตเขาเถียงกันเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมฮะ คุณไหมเนี่ยก็ชกข้ามรุ่นได้ทั้งหมอมิงหมอเลียบ หมอมิงหมอเลียบ ก็ชกกลับได้ ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน นะฮะระดับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วทั้งนั้น นะฮะอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยก็ชกกลับกับไหมในแบบที่ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ ใน argument เนี่ยนะฮะอย่างน้อยนะในการพาดหัวเนี่ย at least Thai Post is trying to say something, man. At least they're passionate. What is this? What is this? Thai diplomacy in focus. What is this? What is this? Come on. Get a life. Find some passion. โว้ย ด้วยความเคารพ คือผมอ่านมาตั้งแต่เด็กอะพี่ Come on. อันนี้อย่างเงี้ยให้ข้อมูลนะอย่างนี้ให้ข้อมูล GDP Q quarter 3 แค่ 1.5% เลวร้ายกว่าที่คิดเนี่ยเขาพยายามบอกบางสิ่งบางอย่าง มันก็มีมุมมีอะไรแต่ว่า อย่างน้อยผมไม่หลับนะฮะเศรษฐาชี้เศรษฐกิจโตต่ำโอเคฮะ เศรษฐาชี้ GDP 1.5% ยังวิกฤตสัญญาณเร่งเป๋าดิจิทัลโอเค เสนิทยันกู้จ่ายดิจิทัลทำไมใช้คำว่าเสี่ยเสี่ยมันเป็น negative connotation ไม่รู้อ่ะคุณใช้คำว่าเสี่ยเรียกคนเนี่ยมันคุณด่าเขาอยู่รู้ป่ะฮะ ไม่รู้ก็ควรรู้ หรือตั้งใจด่า Vintage Bloom is back โอเคผบ.ทร.ชงถามอัยการสูงสุดเปลี่ยนเครื่องเรือดำน้ำโอเค ก็ ซื้อไปนะฮะไม่ต้องใช้หรอกครับก็มากองทิ้งไว้นะฮะ เอาไงอ่ะก็ผมอธิบายให้คุณเข้าใจหรือยังอ่ะเปิดพจนานุกรมผมอ่าน headline บางกอกโพสต์น่าเบื่อแล้วผมของขึ้น คือแบบคุณต้องมี passion และคุณต้องมี vision if you're gonna be in this business. What are you trying to sell? Bureaucratic Leviathan นะเปิด dictionary เปิดพจนานุกรมแยกนิดหนึ่งเดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำเดี๋ยวนี้คือผมเพิ่งได้คลิปที่คุณเวียรนันท์กันหาสัมภาษณ์ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะแชร์คลิปนี้ในแบบที่ผมจะโพสต์ประเด็นซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ พ่วงไปด้วยแล้วผมคิดว่ามันสำคัญคือเวลาเรามี character อย่างอาเวียมาเลยชนะการเลือกตั้งที่อาร์เจนตินาเนี่ยนะ ผมมองว่าเมืองไทยอ่ะมันต้องมีคนซึ่งมี passion ในการลงมาในสนามการเลือกตั้งในแต่ละรอบ นะไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องมีการเลือกตั้งเลยก็ได้นะฮะในประเทศนี้ไม่ต้องมีการเลือกตั้งเลยก็ได้ ยึดอำนาจตลอดเวลาก็ได้ก็อยู่ได้นะฮะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าจะมีเนี่ยนะฮะ คือเราต้องอยู่ในโลกซึ่งไม่ใช่มีการมานั่งหาเรื่องแล้วก็ ไม่ให้คนที่เขามีพรสวรรค์ไม่ให้คนที่เขามีแรงปรารถนา ไม่ให้คนซึ่งเขามีวิสัยทัศน์เนี่ยไม่ว่าคุณจะเห็นหรือไม่เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์นั้นเนี่ย เราอยู่ในโลกการเมืองซึ่งจะให้คนซึ่ง มี passion และมี vision และต้องการมีส่วนร่วมเนี่ย และนำเสนอกล้านำเสนอบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราจะให้คนแบบนั้นไม่มีส่วนร่วมในการเมืองเนี่ยนะฮะไม่ต้องมีการเลือกตั้งดีกว่าผมคิดว่ามันเสียเวลา คือไม่ต้องมีการเลือกตั้งอีกเลยก็ได้ฮะผมก็อยู่ได้ ประเทศมันก็ไปของมันได้ private sector ล้วนๆแต่ว่าถ้าจะมีเนี่ยนะฮะ ถ้าจะมีเนี่ย คุณฟังธนาธรคุยกับสรยุทธ์ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเขา เฮ้ยเขา lay out a plan with vision and passion. That's why it's freaking resonating. Whatever ที่เราหาอยู่กับฝั่งขวาเนี่ยนะฮะคุณลองดู ประธานาธิบดีอาร์เจนตินาคนใหม่ อย่างนั้นเนี่ย passion โดนหาเรื่องตั้งแต่แรกนะแน่นอนแต่ว่าเขามี passion has a freaking vision. Even if the vision is wrong อย่างน้อยเขามีความกล้าที่นำเสนอ vision ด้วยแรงปรารถนาจากใจ ไอ้เสน่ห์แบบนี้มันต้องมีในการเมือง ถ้าไม่มีเนี่ยนะฮะ คุณ present อะไรให้กับประชาชน นะเดี๋ยวผมจะโพสต์เรื่องนี่แหละว่าเฮ้ยทำไม messaging ของธนาธรมัน คนเขาฟังแล้วเขารู้สึกมันไปได้ เดี๋ยวผมจะโพสต์เรื่องนี้เป็นภาษาอังกฤษ